วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องการเลือกสี wash และน้ำยาตัดเส้น Panel Line Accent Color ให้เหมาะกับสไตล์การทำงานของคุณครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องสูตรของน้ำยาตัดเส้นและพวกสี wash อื่นๆ ที่วางขายกันในตลาด เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกใช้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มทำงานโมเดลครับ ในการตกแต่งโมเดลนั้น จะมีวิธีการหนึ่งที่เรียกกันว่าการตัดเส้นและการ wash โดยทั้งสองอย่างนี้มีความใกล้เคียงกันอยู่ แต่จะต่างกันตรงที่การตัดเส้นนั้น วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยก็คือต้องการให้ผงสีหรือ pigment ไปตกค้างอยู่ในส่วนที่เป็นเส้นหรือว่าเป็นร่อง ซึ่งจะช่วยให้พวกร่องพวกนี้มีความเข้มกว่าส่วนอื่น ในกระบวนการนี้นะครับที่เราเห็นบ่อยๆก็คือการตัดเส้นกันพลานั่นเอง ส่วนการ wash คือการที่เราต้องการให้ผง pigment บางส่วน ค้างอยู่บนผิวของโมเดล เพื่อสร้างเอฟเฟกต์ต่างๆ อย่างเช่นการทำ weathering หรือการทำโมเดลของเราให้ดูเก่าเหมือนผ่านการใช้งานมาแล้วนั่นเอง นอกจากวิธีที่กล่าวมาแล้วจริงๆยังมีเทคนิคการใส่สีเพื่อปรับโทนสีของโมเดล หรือที่เราเรียกกันว่าการทำฟิลเตอร์อีกด้วย แต่ในวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงแค่การ wash และการตัดเส้นเท่านั้นนะครับ โดยอันที่จริงแล้วน้ำยาตัดเส้นพวกนี้เนี่ยก็สามารถทำได้เองโดยการผสมสีกับตัวทำละลายสูตรนั้นๆ เช่นการผสมสี enamel กับทินเนอร์ของ enamel เข้าด้วยกัน แต่ด้วยปัจจุบันที่มีน้ำยาสำเร็จรูปวางขายกันหลากหลายแบรนด์ทำให้ modeler หลายท่านเนี่ยก็หันมานิยมใช้แบบสำเร็จรูปมากกว่า โดยน้ำยาตัดเส้นและสี wash แบ่งออกเป็นสูตรใหญ่ๆ 2 สูตรตามตัวทำละลายดังนี้ครับ แบบแรกเลยนะครับก็คือสูตร enamel เจ้าสูตรนี้นะครับค่อนข้างได้รับความนิยมในการทำโมเดลมากเลยทีเดียว เนื่องจากความสะดวกในการหาซื้อแล้วก็ความง่ายในการใช้งาน โดยแบรนด์ที่นิยมเนี่ยก็จะได้แก่น้ำยา Panel Line Essence ของ tamiya แล้วก็ Mr. Weathering นะครับของ Mr. Color เจ้าสีนี้นะครับก็เหมาะสำหรับการ wash และการตัดเส้นโมเดล โดยมีจุดเด่นก็คือเวลาเราหยอดลงไปตามลวดลายที่เป็นเส้นของโมเดลเนี่ย สีจะไหลได้ดีกว่าพวกสูตรน้ำนะครับ อีกทั้งยังสามารถเช็ดส่วนที่ไม่ต้องการออกด้วยทินเนอร์ได้ง่ายอีกด้วย แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นสี enamel ทำให้มันมีโอกาสในการกัดพลาสติกได้ในกรณีที่เราไม่พ่น clear บนโมเดลไว้ก่อน อีกทั้งการสูดดมหรือการสัมผัสสีประเภทนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงนะครับ เนื่องจากสีพวกนี้มีความเป็นพิษ ทำให้เวลาใช้งานเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังนิดนึงครับ แบบที่ 2 ก็คือสี wash และสีเฉดแบบสูตรน้ำ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่นิยมใช้เล่นกับพวก miniature ตลอดจนใช้ประกอบการตกแต่งสเกลโมเดล ซึ่งก็ได้แก่สี wash ของ vallejo สีเฉดของ Citadel และ The Army Painter ครับ เมื่อเปรียบเทียบกับพวกสีสูตร enamel สี wash หรือสีเฉดของสูตรน้ำ มีความปลอดภัยกับ modeler มากกว่า เพราะว่ามันมีความเป็นพิษต่ำ ทำให้เราสามารถปล่อยให้สีสัมผัสมือ หรือสูดดมกลิ่นสีได้โดยที่ไม่ต้องกังวล อีกทั้งตัวสีเองเนี่ยก็ยังไม่ทำอันตรายกับเนื้อพลาสติกอีกด้วย แต่พวกสีสูตรน้ำเนี่ยก็จะมีข้อด้อยกว่าตรงที่ว่าเวลาทำการ wash หรือทำการตัดเส้นเนี่ยมันจะไหลดีสู้พวก enamel ไม่ได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยสีสูตรน้ำเองก็ยังหาซื้อได้ยากกว่าพวกสูตร enamel นิดนึงด้วยครับ ทีนี้สำหรับการเลือกสี wash หรือสีตัดเส้นให้เหมาะกับแนวทางในการทำงานของเรา ผมมีเคล็ดลับสั้นๆ 3 ข้อดังนี้ครับ 1. ถ้าคุณเป็นคนที่เน้นเรื่องประสิทธิภาพและความง่ายในการทำงาน ผมแนะนำให้ใช้สีสูตร enamel ไปเลยครับ เพราะว่าสีสูตรนี้เนี่ยใช้งานก็ง่าย หาซื้อก็ง่าย เรียกว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยมเลย 2. ถ้าคุณเป็นคนที่เน้นเรื่องสุขภาพและความปลอดภัย หรือถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานโมเดลเลอะๆไปหมดอย่างผมเนี่ย ผมแนะนำสีสูตรน้ำจะเหมาะสำหรับคุณมากกว่าครับ 3. ถ้าคุณเป็นคนชอบทดลองนะครับ แล้วก็คุณไม่มีปัญหากับข้อเสียของสีทั้ง2สูตรที่กล่าวมา อันนี้ผมแนะนำว่าซื้อทั้ง2อย่างเลยครับ ส่วนตัวแล้วสีที่ผมใช้เนี่ยเป็นสีสูตรน้ำทั้งเซตเลย เหตุผลส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าสี enamel นั้นเนี่ยค่อนข้างจะเหม็นสำหรับผม อีกทั้งเวลาผมทำโมเดลผมทำแบบค่อนข้างเลอะครับ มันจะเลอะมือเลอะโต๊ะอะไรอย่างนี้ไปหมดเลย ดังนั้นผมก็เลยเลือกใช้สีสูตรน้ำที่ปลอดภัยกว่าครับ อย่างเจ้ามาลาไซตัวนี้เนี่ย หลังจากที่ผมพ่นเคลียร์เงาเสร็จแล้ว ผมใช้สี wash สีดำของ vallejo ในการตกแต่งส่วนที่เป็นขอบและร่องต่างๆ ให้ดูชัดเจนมากขึ้น โดยหลังจากสี wash แห้งแล้ว ผมใช้ cotton bud จุ่มน้ำเปล่ามาเช็ดสีออก ซึ่งถ้าจุดไหนเนี่ยเช็ดออกยากหน่อย ผมจะเอาพู่กันนะครับมาถูกับสบู่แล้วก็ป้ายบริเวณนั้นก่อน ก่อนจะนำ cotton bud จุ่มน้ำมาเช็ด ก็จะทำให้เช็ดสี wash ออกง่ายขึ้นครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ที่กำลังจะหาซื้อสี wash หรือน้ำยาตัดเส้นมาใช้นะครับ ในวิดีโอหน้าถ้าตามคิวแล้ว เราน่าจะมาทำการ weathering เจ้ามาลาไซตัวนี้กันต่อ ยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ